สวัสดีครับสถานีฟื้นฟูครับ สภาวะที่ทำให้เรากลับไปเสพยาซ้ำอ่ะ ทางกายภาพมีนะครับ มีข้อมูลที่จริงๆแล้วเป็นการศึกษากันมาตั้งเนิ่นนานแล้วนะครับว่าเรามีสภาวะทางร่างกายบางอย่าง ที่มันสามารถก่อให้ สามารถส่งผลให้เรากลับไปใช้ยาซ้ำได้นะครับจริงๆแล้วมันมีตัวย่อเป็นคำว่า house ภาษาภาษาอังกฤษนะครับ H ตัว H นะครับคือ hungry ก็คืออาการหิว นะครับหิวแล้วก็ angry ก็คือ โกรธนะอารมณ์โกรธ L ก็คือ lonely แปลว่ารู้สึกโดดเดี่ยว นะครับแล้วก็ T นี่มาจาก tired นะครับแปลว่าเหนื่อย แล้วก็ S นี่คือ stress นะครับแปลว่าเครียดนะครับ จริงๆแล้ว ความความรู้สึกทางกายภาพแบบนี้นะครับ จะส่งผลให้เรา ควบคุมตัวเองไม่อยู่ นะครับจะเป็นภาวะที่เราเราเขาเรียกว่ามันฟุ้งซ่านจะทำให้เรารู้สึกฟุ้งซ่านแล้วก็สับสนนะครับแล้วที่แน่นอนนะครับหลายๆคนก็คงเป็น เวลาเรารู้สึกกระวนกระวายแล้วก็ หงุดหงิดบอกอะไรไม่หาสาเหตุไม่ได้ นะครับเนี่ยบางทีเราเราหิวแล้วเราไม่รู้ตัวเราโกรธแต่เราไม่รู้ตัวเราโดดเดี่ยวแต่เราไม่รู้ว่าคืออะไร นะครับเหนื่อย นะครับ แล้วก็นะเครียด สิ่งแรกอะที่มันจะคอยเยียวยาเราในในความคิดนะ ไอ้โรคเสพติดมันมักจะบอกเราว่าอืม เล่นสักทีนะ แล้วก็จะคิดออกเอง มันมาอย่างนี้ทุกครั้ง <laughs> เราเชื่อมันทุกครั้งนะที่สำคัญน่ะเราเชื่อมันทุกครั้งด้วยดิอ่าเพราะฉะนั้นต้องระวังให้ดีนะครับน้องๆที่อ่า อยู่ในช่วง หยุดใช้ยาใหม่ๆแล้วก็บางที จิตใจล่องลอยไปกับตัวกระตุ้นต่างๆนะครับแล้วพอเมื่อเมื่อร่างกายอ่ะ เกิดความไม่ปกติอย่างเช่นหิวมากๆหงุดหงิดไง มันทำอะไรไม่ออกนึกอะไรไม่ออกนะ เล่นยาจริงๆนี่คือเรื่องจริงที่เกิดกับพวกเราเกิดซ้ำแล้วซ้ำเล่าแล้วก็ เราลืมว่าจริงๆแล้วจุดเริ่มต้นมันคืออะไรเนี่ยแหละพวกนี้อาจจะเป็นจุดเริ่มต้นที่เรา เราผ่านมาบ่อยๆแต่ว่าเรานึกไม่ออกสักทีว่าเอ้ยเรากลับไปใช้ยาครั้งแรกเพราะอะไรบางคนรู้สึกเหงา นะเหงาโดยที่ไม่มีกิจกรรมอย่างอื่นไปไปเติมเต็มเลยบางทีเครียดนะไม่มีใครคุยด้วยนะเนี่ยพวกเนี้ยสิ่งเหล่านี้มันดูเหมือน ไม่ไม่ยากแต่จริงๆแล้วเนี่ยพอมามามาเป็นสถานการณ์ของคนติดยาเนี่ยมันก็เลยยากขึ้นมานะครับก็ยังเป็นกำลังใจให้น้องๆทุกคนนะครับก็ อย่าลืมนะครับกดติดตามแล้วก็ กดถูกใจเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับอย่าลืมนะครับบันทึกเป็นรายการโปรดแล้วก็ส่งให้คนที่คุณรักดูนะครับเผื่อเขาจะมีปัญหาเกี่ยวยาเสพติดนะครับมาขอความช่วยเหลือที่นี่นะฮะก็ใครสนใจที่จะเข้ากลุ่มสองขั้นตอนนะครับ ติดต่อเข้ามานะครับส่งข้อความมาเลยนะครับ inbox เข้ามานะครับ จะพยายามรีบตอบนะครับข้อความค่อนข้างเยอะนะครับก็จะพยายามตอบให้เร็วที่สุดนะครับก็สู้ๆนะครับทุกคนสวัสดีครับ